ครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่า เอาเป็นยังไงบ้างพี่น้องหลังรัฐบาลไทยออกไป
ออก
บนเจ็ดศูนย์ศูนย์
อืม
ล่างห้าหนึ่ง
อืมห้าหนึ่ง
เนาะ อ่ามื้อนี้ อ่ามาแสดงอ่าความยินดีครับเซียนขาดปัด
เส้นขาดปัดบ่ โอ้
เนาะ
ย
ที่ที่บ่กลับ
อ่า คนฟันมือเศร้านี่พี่น้อง
มือเศร้า ชุดจักคุดก็บอก เอฟ ซี ด้วยมือเศร้านี่
อ่า
ได้มา เครื่องยังอุ่นๆอยู่
อืม มาฟันลางมือเศร้านี่พี่น้องเนาะ สำหรับสามตัวที่ทางแอดมินอ่าลงให้พี่น้องไปได้ได้โชคบ่หกแปดห้าครับ
เนาะเต็มๆเลย
มันออกสามตัวท้ายพี่น้องเห็นบ่
อืม
สามตัวท้าย
อืม ถูกหลักด้วยนะถูกถูกหลักด้วยผู้ได้ไปเก็บลอตเตอรี่ไว้เนี่ยเห็นว่าเต็มเต็มเลย
เนาะ อ่า อ่า อ่าหกแปดห้าเลยตรงๆเลย
สามตัวท้าย สลากกินแบ่งเพิ่น
มีทั้งหมดทั้งรางอยู่ในหันเนาะ
เออตามที่จริงมันมีหนึ่งแปดห้าเก้า
ครับผม
ห้าหนึ่งก็อยู่ในนั้นแหละ
อ่า อืม
แต่ว่าข่อยมักแปดห้า
อืม
<laughs> อยู่ตรงกลางเลย
เอาสำหรับอ่าอันนี้ก็เสี้ยนขาดปาดเพิ่นฟันมาเอาวงกลมให้เจ้าดู เนาะ เมื่อเช้านี้พี่น้องเกิดไฟกันเบิกบ่แต่ว่าหาหนึ่งหนึ่งหาแต่
อยู่ใส่บุญหาเป็นเห็นด้วยพี่น้องเอ้ย
สุดท้าย
สุดท้ายเลยเหรอ
เออ อ่าเพิ่นฟันล่างพี่น้องฟันล่างหนึ่งหา เออเนี่ย
อืม
อย่างนี้ก็เรียกกัน
ล่างออกหาหนึ่ง
อ่า
พัทลุพัทลุงให้ทับกันดีเลย
อ่า อ่าพี่น้อง
หาสองกับสามหนึ่งพัทลุง
ออกห้าหนึ่งเขาเขาตัวนี้พี่น้อง
เออ หาหนึ่งพระธุดงค์สลับกันแม่นบ่
เอาหาหนึ่งกับหาสองกับสามหนึ่งเนาะ
หาสองกับสามหนึ่งโอ้ยพระธุดงค์ก็ได้พี่น้อง
อยู่กันละมุม
อืม
อ่า เอานี่คือ
เส้นขาดปัด
เพิ่นฟัดมือเช้านี่พี่น้อง อ่า หาหนึ่งหาเนาะหนึ่งหาหนึ่ง
หนึ่งหา แล้วออกหาหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งหก
เป็นล่าง
อ่า
สามสามชุด
ฟันล่างมือเช้าพี่น้อง
ตอนไล่สดนะมาในไล่สด
อ่า อ่าสุดตองวัดก็มีกะแต่ว่าเพิ่นให้ศูนย์
สุดของสุดท้ายเด็กกับศูนย์หลักสิบอยู่แต่ว่ามันมีแต่ศูนย์สอง
อ่า อ่า
ชุดบนชุดบนมีแต่ศูนย์
อ่า
มันเป่าเนาะ
สองเนาะ
ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์มันถึงศูนย์
แต่มันก็มันมาน้ำกันบาทเนี่ย
ศูนย์สิบถึงแต่มันมันมันมากกันเนาะ
อืม
อืมเอา
ใครสองหน่วยเนี่ย
เอาเถอะ เอฟ ซี มึงดูของเจ้า
นี่บ่ใครสองหน่วยไหม
อ่า ใครสองไง
ใครสองหน่วย
เอาเสียนขาดปัดพี่น้อง
ใครสองหน่วยเด้
อืม
ยืนอยู่นี่แหละ
มาแล้วเซียนขาดปัด
อืม อืม เอา
ของเราเลยชุดหลักสิบศูนย์กับหลักสิบพี่น้อง
อืม โอ้ยเอา เอาละพี่น้องนี่แคนเป็นแคน
อันนี้มาโค้งสุดท้ายมาตอนไลฟ์สด
อ่า อืม
หาหนึ่งออก
อื ม
อ่าหาหนึ่งหาออกหาหนึ่ง
อ่า เอา โชคหมานบ่ล่ะพี่น้องโชคหมานบ่
อืม
ที่จะแปดเก้าวะที่
อ่าโชคหมานบ่ครับ อืมเอาเริ่มเข้าแล้วเล่ากับเข้าพี่น้องไทยกับแห้งแม่นบ่สัตว์บัดนี้
อืม อืม
อ่า เนาะเอามื้อนี้เป็นจังได๋สิอัน สิปล่อยได้ตีเลยฮะ
ไม่หล่นแท้
ที่โอ้
ฮะ
เดี๋ยวน้ำปืนเดี๋ยวน้ำปืนมาอีก
กำลังคำนวณเอาไปนั่งคำนวณพี่ก็ได้พี่มาพี่มาพี่
เออ
เดี๋ยวน้ำปืนมาอีกจะมาใหญ่ดิ
โอ
เออ้
พันธิว่าไปลอกเลียนแบบอีก
อืมผมบอกผมปล่อยเนาะ
เออ
เออเออเออ
กำลังจะคำนวณให้
โอ้จะเอา ตรงๆเลยตัวจะเอาต้องงวดเลยตัวนี่
อืม
ไปโดนแท้
โอ้บ่ต้องรีรอบ่ต้องรอนั่น เอาพี่น้องเนาะสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
อืม
เนาะเพิ่นคำนวณสดๆเลย
อืม
อ่า คำนวณกันสดๆเลยพี่น้องเนาะสำหรับ
คำนวณสดๆเลยเลย
เซียนขาดปัดบ่ต้อง บ่ต้องให้ข้ามขึ้น
ทาพระทาทงดิ
บ่ต้องทาพระทาซี่ อ่า ปล่อยเลยเพิ่นว่า เออบ่ต้องเดี๋ยวสิหาว่าลอกเลียนแบบ
มาใครส่งไว้บ่อยดิ
โอ้ เอางวดใหม่พี่น้องรอเลยผู้ใดก็จับตาเบิ่งเลย อ่าเอาน้ำนั่งดีๆนะเออ ปานว่าวิ่นหัว
นั่งเลย
คอยก็
วิ่งว่าจะมากลับเนาะ
คอยก็ อวยกล้องน้ำเจ้านี่แหละวิ่นก็ได้ ปานว่า เอฟ ซี บ่เห็นบ่เห็น
แย่ไหมไม่ดิ
อืม คอยก็อวยกล้องน้ำเจ้านี่แหละ
แย่ไหมไม่ดิ
เออ เอาพี่น้องเพิ่นสิฟ้าวคำนวณพุ่นเห็นบ่บักพริกเต็มตะกร้าอยู่เพิ่นสิไปปล่อยแล้วว่าซั่นเด้
ไปขายมาใส่หนีคาเล็กดิ
ฮะพริกกับสิไปกันมาให้
โอ้ พริกก็สิปล่อย
น้องพี่น้องมาพริกเสี้ยนขาดปัดทุกคนอ่ะใครมีก็มาจำหน่ายได้นะนี่
เออ พริกพริกก็สิปล่อย
โอ้ ย
อืมเอาเขียนกันสดๆเลยได้จะบ่อยอยู่นี่ฮะ
บรรยากาศ
เจ้าคิดดีไปอยู่นี่
โอ้แต่ว่าแจ้งข่าว เอฟ ซี จักหน่อยเจ้าฝันแม่สี่สองแม่
เนาะ
คือออกอันเล่าพัฒนาคักแท้
กันในสันเดียว
มือเจ้าฝันไหม เอาพูดคุยกับ เอฟ ซี ก่อนก็ได้
อื
กำลังคำนวณพร้อมพี่น้อง
ม อืม
แนวทางลาวพัฒนาก็แตกนะนี่
เอาเอาไทยก่อนเอาไทยก่อน
อืม
ตัวมันนี่หัวแตกดิ
อ่าเอาเอาเอารัฐบาลไทยก่อนปล่อยตองวดเลยพี่น้องเด้อ
เมียขากลับเลย
ไปจังหวัด
ปล่อยจองเลขว่าต่อไป
โอ้
อ่าเดี๋ยวเสียหาว่าลอกเลียนแบบผู้อื่น
เออเออกำลังคำนวณสดๆกำลัง
อ่าเดี๋ยวสิว่าบ่แน่จริงพี่น้อง
บรรยากาศ
บ่ต้องทาพระทาซี่ว่าซั่นเด้ อืม อืม <laughs> แม่นบ่
อืม
โอ้บ่ธรรมดาเด้พี่น้องเอ้ย เอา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 กันสดๆเลย
บอกตัวเก่าอยู่ได้สี่สามห่าวอยู่เนี่ย
ฮะ
บอกสี่สามเก่าเอา
แม่นแล้วบ่อยู่ดิ
มันท่านเถอะ
ฮะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ว้าย อันนี้เอาสองตัวก่อนติ
นี่นี่รักได้เหี่ยวตัวละเลย
โอ้อันนั้นลักไว้
ว่าเมื่อเขาวันนี้บักขี้แล้วศูนย์อัน สาม
อืม
สามศูนย์ มากที่เบิดละเลยเบิด
โอ้
ศูนย์มาละเลยถ่ายไปเนาะ
เอาปากกาแดงให้เลยสะ
นี่ในกระเป๋าตัว
มันอยู่ในนั้นไม่รถ
อืม เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวคอยจะอันนั้นให้
บนล่างกับคู่นึงเห็นมันจะได้หรอ
ฮะ
บนล่างคู่นึง
บนล่าง
อืม
มันบ่มา
ใช้มีวิ่งซี่เด้อ
ฮะ
ตัวตัวตัวเดียวบ่
วิ่งซี่เลย วิ่งซี่ตัวเดียว
อืม
หมุนล่างมาตัวนี้
ให้มือเศร้านี่พี่น้องนะมาตอน อ้าว สวัสดีค่ะ คุณโมจิโอ้
อ่าสิบหกทับสองนั่นวะ
เอาไปเป็นเราเออแม่มันที่สิบหกกันแหละ
สิบหกตัวหกแปดตัว
อ่า
ท่านไหนคำนวณได้พี่น้อง
ลืมข้าวบ่ ลืมข้าวบ่เลขแปดหาว่าถึง
ลืมหลงเหรอพี่น้อง
แปดหาว่าถึงไปสตรี
อ่าโอ้ลักร้อย
หนึ่งกับแปด
อืม
หนึ่งกับแปดเดียวเหรอ
หนึ่งกับแปด
หนึ่งกับแปด
เดียวเอา
อืม
เนาะแต่ว่าสองตัวมันมาบนบนล่างบนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่งแต่ว่ามันว่ามันมาถึงคู่
อืม
อืม
หนึ่งเลยเห็นมาคู่ใดมาบนข้างล่างมาจาก
อืม
ไว้ก่อนจำไว้ก่อน
อ่า
กำลังคำนวณอยู่พี่น้อง
จัดตองก่อนไปก่อนเลย
ธรรมดามันก็มันก็เนี่ยนะมันก็ยิงซี่ไปเลย
อ่าอ่าชุดเบื้องต้น
ซี่บนที่ล่างเนอะ
ชุดเบื้องต้นได้เพียงเด้อ
ชุดเต็มไม่ได้บอกว่
อ่าเอาชุดเบื้องต้นชุดเบื้องต้นอืมอ่าเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องรอนานเพิ่นว่าบ่ต้องรอนานครับผมเนาะ
ก็เลยกูมาปล่อยไปดิ
อ่าโอ้เพิ่นมีคนว่ามีคนบอกเพิ่นนี่เนาะ
บอกแบบที่ว่าไว้คนบอกให้บอกสิเดี๋ยวเดี๋ยวคนบอกให้
เจ้ คนบอกให้เจ้
คนจะบอกให้เฮา
โอ้เขาจะมาว่า
อืม
อ่าเพราะว่าเฮาคำนวณกันสดๆเนาะ
อืม
อ่าเฮาบ่
ที่ผ่าที่ผมเขาบอกที่มันแรกตัวนี้มาออกมาออกขาที่เบ็ด
อ่าให้แต่มือแรกเลยเนาะ
อืม
อ่าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งหกเพิ่นว่าบ่ต้องเปลี่ยนบ่ต้องเอาไปใช้
มันจะมาออกมาลางมันเลยนะ
อืมแต่ว่ามือมือสุดท้ายมาฟันลางหนึ่งห้าหนึ่งหก
อืม
โอ้
ฟันในไลฟ์สด
อ่าเนาะสรุปให้มื้อเช้านี่ผู้ใดที่ติดตามเนาะ
สรุปผลสุดท้าย
อ่า ได้เฮกันบ่พี่น้องได้เฮกันบ่อืม
เออเออเอาดม
อืมอ่ามีอันอันนี้คือหลักร้อยกับบ่หนึ่งกับแปดแม่นบ่
มาตัวนึงมาตัวนึง
โอ้ไผไผอยากได้มักแปดก็เอาแปดใส่
ไม่ขี่กับคู่เนาะหาว่าคู่กับแปดมาขี่มาคู่มาขี่กับหนึ่งแต่สั่นไป
โอ้
ให้เลือกเอาขี้กับคู่เหรอ
อืมมาเอาขี่กับคู่มาตัวไหนื
อ มแต่ว่าไปได้ทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่
เอาตัวไหน
อันนี้สองตัวนี่
คือบ่มาบนก็มาลำไหม
โอ้บ่เข้าบนกับเข้าล่าง
คู่นึง
อืมนี่พี่น้องอ่ามีตัวมักคักบ่
หืม
มีจังไดมือบ่ทันได้มัก
ไปไปก่อน
เอาเป็นตามสูตรก่อน
อืมก็ไงไว้ไว้ไปเข้ามาแบบสองกับสามมาตัวหนึ่งเลย
เอาสองกับสาม
มาตัวหนึ่งอืมสองสามมาตัวหนึ่ง
เอาก็แสดงว่าก็ต้องสี่สามสี่สอง
ท่านตัว
มันสิว่าตัวเก่าบ่ติโอ
เนี่ยมันจะเป็นตัวเก้าเลย้อืม
โอ้แปดสี่สามเพิ่งออกไปบ่เงื่อนอิหยังก่อ
ไปที่สามออกตัวไปมันออกตัวเก้ามัน
อ่าอืม
คือว่าสองกับสามมาตัวหนึ่ง
อ่า
มาตัวไหน
แล้วใส่กับแปดสี่สองสันสติหนึ่งสี่สองโอ้
เนี่ยสองสามมาตัวหนึ่งเนี่ย
อืมโอ้อืม เอาเอาพี่น้อง ปล่อยต่องวดทันที
ไปโดนเนี่ยนั่น
อ่าบ่ต้องรอนานเพิ่นว่าเนาะ
นี่มาหาบบ่แปดว่าแปดสี่แปดห้าไว้สิ
แปดสี่แปดที่โอ้เป็นไปได้หมดแล้วเนาะ
หาบ มาหาบเนาะ
ให้ไปกลับพร้อมเด้อพี่น้องเด้อให้ไปกลับพร้อมเด้อ
ไหน
ฮะ
นี่บ่ต้องกลับเลยเนี่ย
เออ เอา
สี่หลักสิบเลยดิ
ตี
บ่กลับดิ
เอาสี่หลักสิบเลย
เอามาสี่หลักสิบเลยมันออกมาซะเลยเนาะ ไอ้นี่เหรอ
<laughs> ตี
อืม
คือตกเป๊ะเลยตีอันนี้
เอามาหามามากับสี่หลักสิบเลยเนาะสี่หลักสิบเลยดิ
โอ้ บ่ให้กลับเด็ดขาดเด้
บ่ หา
เออ
บ่ไม่เท่าไหร่สี่หลักสิบธรรมดาเป็นสี่หลักสิบ
อืม เอายกขึ้นยกขึ้นให้ เอฟ ซี เบิ่งตัวบัดยกขึ้นอย่าอย่าดิ้นดูหลายกล้องข่อยก็หันนำเจ้า ปานว่า เอฟ ซี บ่เห็น
เอาไปบอกว่า
ข่อยก็ต้องหันนำแล้วเนาะ
ยังปล่อยไว้ว่าแท้ท่านใส่นี่เข้าที่
ของเก่าบ่ต้องเคลียร์ ขึ้นเงินยังไม่เสร็จพี่น้อง อ่าไปขึ้นเงินหาหนึ่งแล้วก็ซื้อตัวนี้มาพร้อมเลย
อืม
เอาขึ้นมาบ้านพร้อมมานอนฝันพร้อม
ก่อนมูดิ
ก่อนหมู่เลย
นี่เต็มก่อน
เบิ่งดูเพิ่นสิเข้าท่าบ่ อาจารย์ดังๆเขาเจ้าสิปล่อยมาเพิ่นสิว่ามัน หาบ่ได้ก็สิยากอีก อ้อ เอาเพิ่นว่า ปล่อยก่อนใคร ไม่ได้ลอกเลียนแบบ สูตรคำนวณเองแท้ๆ
ว่าปล่อยไว้ว่าแท้เดี๋ยวท่านใส่นี่เขาอยู่สบายดิ
เอาก็สร้างเขาเจ้าบางคนเขาเจ้าก็อยากได้ต่องวดที่กัน
อืม
เนาะเอาไปเบิ่งเอาไป
ตรงก็เด็กเลยที
เออเก่งว่ามันจะตรงกันบ่เพิ่นเฮ็ดจังใดเพิ่นจังไดมาตัวนี้
อืมตอนตัว
ซุ่มเขาเจ้าเป็นสูตรก็ได้ ทำยังไงถึงออกมาตัวนี้เขาเจ้าก็จะไปคิดค้นสูตรที่กัน เออไม่แม่นว่านั่นดิ เพิ่นให้มาสิโอ้ ข่อยเฮ็ดได้ได้มาคือกันกับเซียนขาดปั้ดเพิ่นสิ
มักสิ
มักเลยแล้วดังพร้อม เออเอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อ หลักร้อยมีหนึ่งกับแปด เนาะแต่ว่าหลักสิบนี่ อยู่สั่งมั่ง
สองกับสามเหรอว่าตัวนี้
อ่าแต่ว่าหลักหน่วยนี่นั่นอยากอยาก อยากอันนั้นด้วยพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าขีดก็คือสี่สามสี่สองนั่นแหละตัว
บ่สองกับสามมาตัวนึงมาตัวไหน
อ่าอ่าตัวเด่นเพิ่น อ่าเนาะ อืมแคปหน้าจอครับ สำหรับเซียนขาดปั้ด งวด ฮะ เอา
หืม
เอามัน มันสิ มีโอกาสดังบ่ล่ะสิบสี่กุมภาพันธ์นะ
โอ้
ฮะว่าได้แท้
ทางมัน
ฮะ
ที่มันละ
ว่าได้ท้ายต้นนี่
บ่บ่ ใส่ไม่ได้แล้ว
โอ้ เอาพี่น้องเอาก้อนหมูเด้อพี่น้องเด้อไปหาจับจองเอาอาจจะได้หนึ่งสี่สองก็ได้แปดสี่สองก็ได้
มันจะมักมัน
อือเนาะ
มันใจอืม
เอาแคป
คือบนล่างมันก็เคยได้ยิน
อืม
ทับตัวที่หลัง
สามตัวไปที่หลังเนาะ
อืม
ปล่อยตองหวัดไปก่อนพี่น้องเนาะชุดนี้ ปั้นขาดปัดครับ เอา ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังครับผมขอให้เฮงๆปังๆด้วยกันครับ อ่า